โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวหรือเขื่อนลำปาวเป็นหนึ่งในสามของเขื่อนขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่ลุ่มน้ำชีเขื่อนลำปาวเป็นเขื่อนเก็บกักน้ำที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานมีความจุ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรและเป็นเขื่อนเก็บกักน้ำที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับเจ็ดของประเทศโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวสังกัดสำนักงานชลประทานที่หกกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีที่ทำการอยู่บริเวณหัวงานเขื่อนลำปาวเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดหมู่หนึ่งตำบลลำคลองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีภารกิจหลักในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในการจัดเก็บรักษาควบคุมส่งน้ำและระบายน้ำให้แก่กิจกรรมการใช้น้ำทุกประเภทรวมถึงการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวมีพื้นที่โครงการ ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ไร่พื้นที่ชลประทาน สามแสนหกพันเก้าร้อยหกสิบสาม ไร่ครอบคลุมพื้นที่ สามสิบสาม ตำบล สี่ อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยการเกษตรหลักในพื้นที่โครงการได้แก่ข้าว กุ้งก้ามกราม ปลากระชังและพืชไร่พืชผักต่างๆมีฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษา เก้า ฝ่ายกระจายครอบคลุมพื้นที่โครงการเพื่อให้การบริการแก่ผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วนได้รับน้ำอย่างทั่วถึงเป็นธรรม ประโยชน์ของเขื่อน เพื่อการประปาอุปโภคบริโภคประปาส่วนภูมิภาคท้องถิ่น สิบเอ็ด แห่ง เพื่อรักษาระบบนิเวศและช่วยเหลือพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนกลางท้ายจากท้ายเขื่อนถึงจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อการเกษตรในเขตชลประทาน สามแสนหกหมื่นเก้าพันหกสิบสาม ไร่ และพื้นที่เหนือเขื่อน สองหมื่น ไร่ โดยสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า สิบหก แห่ง เพื่อการอุตสาหกรรมจำนวน สี่ แห่ง บรรเทาอุทกภัยในเขตพื้นที่โครงการและจังหวัดใกล้เคียง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำและการประมงขนาดใหญ่ เนื่องจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวเป็นโครงการขนาดใหญ่มีผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วนทั้งด้านเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนทั้งด้านการประปาอุปโภคบริโภคการเกษตรการอุตสาหกรรมรวมทั้งการช่วยเหลือพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนกลางและตอนล่างในการบริหารจัดการน้ำของโครงการได้ตระหนักถึงการสร้างความเข้าใจ การรับรู้รวมถึงการมีส่วนร่วมซึ่งในการบริหารจัดการน้ำของโครงการได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการจัดการชลประทานหรือเรียกว่า เจ เอ็ม ซี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน และมีคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน ผู้นำชุมชน และตัวแทนภาคการใช้น้ำอื่นๆ เข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการ เพื่อร่วมพิจารณาแนวทางในการบริหารจัดการน้ำในแต่ละฤดูกาลส่งน้ำให้มีความเหมาะสมกับปริมาณน้ำต้นทุน เพื่อให้การใช้น้ำเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ผลงานที่โดดเด่น จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่ยังมีค่า จี ดี พี รายได้ต่อครัวเรือนของประชากรอยู่ในเกณฑ์น้อย ซึ่งการเกษตรที่สำคัญในพื้นที่โครงการ ได้แก่การปลูกข้าวประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ การเลี้ยงปลา รวมทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่มีการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเพื่อจำหน่าย ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นพื้นที่เลี้ยงกุ้งประมาณ แปดพัน ไร่ โดยใช้น้ำจากเขื่อนลำปาว ดังนั้นในการบริหารจัดการน้ำของโครงการจึงให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยมีการวางแผนการบริหารจัดการน้ำร่วมกับการดูแลบำรุงรักษาอาคารชลประทานในช่วงเวลาที่เหมาะสม ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้ใช้น้ำในทุกภาคส่วน มีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง การประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า รวมทั้งการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้แก่ผู้ใช้น้ำในทุกภาคส่วน ได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในรอบ เจ็ด ปีที่ผ่านมา โครงการสามารถส่งน้ำให้แก่พื้นที่การเกษตร ทั้งฤดูฝนและฤดูแล้งอย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรมากกว่า สองพันสองร้อย ล้านบาทต่อฤดูกาล ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ ความเป็นอยู่ที่ดี และความมั่นคงด้านน้ำให้แก่เกษตรกรและผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วนมาโดยตลอด จากการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ มีการวางแผน ติดตาม และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีบุคลากรที่มีความรู้ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ให้แก่เกษตรกร และผู้รับบริการในทุกภาคส่วน ทำให้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาว ได้รับการประเมินคุณภาพการบริหารจัดการโครงการชลประทาน และฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาอันดับหนึ่งและอันดับสองของประเทศ รวม สี่ ครั้ง ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นความสำเร็จและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ใช้น้ำในทุกภาคส่วน ที่จะได้การบริการที่ดี และมีความมั่นคงเรื่องน้ำตลอดไป